สวัสดีครับพวกผมทุกท่านนะครับมีผลิตภัณฑ์มีทีเช่นเคยครับผมในวันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Pirate Piece นะครับผมอีกแล้วนะผมวันนี้ก็จะมาสอนทำนะผมวันนี้จะมาสอนทำแสงตื่นนะน้องหลายคนขอมาพี่ครับรีวิวแสงตื่นหน่อยครับพี่ครับทำแสงตื่นหน่อยครับจัดไปครับน้องผมเพิ่งรู้ว่าแอดมินเขาแก้ระบบลงดันใหม่นะครับก็ ดีมากขึ้นนะฮะก็ได้ฟาร์มเพชรมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมมา เรามาสอนวิธีกันดีกว่าครับผมอย่างแรกผมเราต้อง มีผลแสงผมได้ทำการสุ่มไปแล้วครับผมโอเคเราจะกินกันเลยครับผม รสชาติเหมือนขี้เลย โอเคครับหลังจากที่เราได้แสงแล้วนะผมเราต้องไปเกาะ น้ำแข็งนะครับผมเกาะด้านหน้าเลยนะผมเดี๋ยวเราเอ้ยก็จะมีคนแบบพี่ครับหา gem ยังไงครับผมก็หา gem ในการลงดันนะผมที่ผมกำลังขึ้นภาพดูนะผมเราต้องตีบอสนะผมแนะนำไม่ใช้เป็นผลระเบิดนะครับผมจะดีกว่านะผลระเบิดนะดีกว่าผลระเบิดคือคุณกดใช้ skill auto click ไปรัวๆเลยนะครับผมก็ประมาณ นี้นะครับผมมาเราไปเกาะหิมะกันดีกว่า โอเคครับผมหลังจากที่เรามาเกาะหิมะแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมเตรียมเงิน 100,000 บาทนะครับผมกับเพชร100 เพชรนะครับผมเพื่อมา awake ผลนะผลแสงนะวิธี awake ผมให้คนดูครับดูมุมครับคุณจะเห็นคนอยู่ตรงด้านซ้ายมือของผมนะครับผม ให้ทุกคนเดินไปหาเขาเลยครับเพราะว่าเขาคือคิสรุนะครับผมใช่ไหม ใช่นะผมนี่นะครับผมเขาคือคิสรุแล้วตัวอะไรมาอยู่นี่เนี่ย ฮัลโหลเพื่อนทำไรอะ วางสายตา นี่นะครับผมแสงเอาไว้นะครับผมต้องการเงิน 100,000 บาทกับอีก100 gem ครับกับไอ้หน้าตูดนี้นะครับผมกดเลยครับผม คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ครับผมแสงเอาไว้แล้ว ว้าวอุ้ยกระโดดลงมาแล้วโอ้ไหน มาดูกันเลยว่าแสงเอาไว้นี่มันมีอะไรดีบ้างครับผมมา โอเคครับผมมาดูใหม่ฮะผม โอ้ damage ก็ ใช้ได้นะครับผมมาดู skill X กันดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เป็นการขึ้นบนฟ้าแล้วยิงครับผม เหมือนเขาจะยังทำโมเดลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันยังไงมันยังง่อยอยู่ โอเคถือว่าใช้ได้นะ มาดู skill C ครับผม skill highlight เลยเนี่ยมาดูกันว่ามันคืออะไร
What?
ยัง จริงดิ เอาจริงดิ อ๋อให้กดโลโลโอเคโอเคโอเค นะเท่านี้ เท่านี้เหรอ อะไรวะเนี่ยผิดหวังนิดนึงนะแต่ skill X กับ skill Z อ่ะเอ้ยกับ skill X กับ Z อ่ะใช้ได้นะแต่ skill C มัน ง่ายมากมาสู่ skill F ดีกว่า คืออะไรอ่ะ แค่เนี้ย พุ่งได้ไกลกว่าเดิมไหมนี่เราต้องดูที่พุ่งไกลเว้ย โอ้ย โอ้ยแย่แย่นะนิดนึงโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมผลแสงตื่นนะครับผมก็รีวิวให้แล้วนะนี่ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า